วันนี้เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานไวท์บอร์ดกันนะคะ ก็สำหรับHikvision Interactive Display ของเราสามารถที่จะเปิด Dual Color Writing ได้ก็ขีดเขียนได้ 2 สีเนาะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นสีหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีหนึ่ง การเขียนก็จะ smooth ลื่นไหลมากๆ มี ลักษณะของปากกาอยู่ 3 รูปแบบทั้งเมจิกหัวลูกลื่นแล้วก็ชอล์กนะคะ สามารถเลือกเปลี่ยนสีได้ ปรับขนาดของเส้นได้นะคะ การขีดเขียนเนี่ยก็จะ smooth มากๆ ความหน่วงเนี่ยอยู่แค่ที่ 6 millisec เท่านั้นนะคะ ก็ real time เลยทีเดียว แล้วสำหรับการใช้ฟังก์ชันยางลบนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เป็น hand eraser ก็ได้นะคะ แนบฝ่ามือลงไปแล้วก็ลบลงไปได้เลย หรือว่าจะเป็นการ select วัตถุนะคะ เลือกเพื่อที่จะลบก็ได้ หรือว่าจะลบทั้งหน้าเลยก็ได้นะคะ ส่วนตัว Text Recognize นะคะ ก็จะสามารถเขียนเป็นตัวเขียนแล้วก็จะกลายเป็นตัวพิมพ์ขึ้นมาได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ Multi Touch Writing นะคะ สามารถที่จะเขียนพร้อมกันได้ถึง 45 จุดเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถเขียนพร้อมกันได้ smooth มากๆ ลื่นไหลไม่มีสะดุดนะคะ แล้วก็ มาดูเรื่องของการเปลี่ยน background นะคะ ถ้าต้องการ feeling ของ blackboard นะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีมาเป็น กระดานดำ blackboard ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มตารางได้ด้วยนะคะ ให้อาจารย์ให้น้องๆได้เขียนกัน เหมือน feel ของ whiteboard blackboard เลยทีเดียวค่ะ ฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ช่วยในการทำสื่อการเรียนการสอนกันนะคะ ก็ในการทำตารางนะคะ เราสามารถที่จะselect table ได้ทำ5คูณ6หรือว่า6คูณ6ก็กดโอเคเข้าไปนะคะ แล้วถ้าต้องการลบพอเกินมาเนาะก็เลือกที่เครื่องหมายลบนะคะ เราลบจากด้านข้าง หรือลบจากด้านล่างนะคะ ก็สามารถที่จะลบได้หมดเลย หรือถ้าต้องการที่จะบวกเพิ่มนะคะ ก็กดที่เครื่องหมายบวกแล้วก็บวกเพิ่มจากด้านข้าง บวกเพิ่มจากด้านล่างก็ได้เลยนะคะ แล้วสำหรับ การขีดเขียนลงไปในตารางนะคะ ถ้าเราเขียนเกิน เขาก็จะขยายให้อัตโนมัติด้วยนะคะ นี่ค่ะก็จะช่วยในการทำการเรียนการสอนให้กับ ออนไลน์ classroom ได้นะคะ แล้วก็สำหรับการ ทำ flowchart นะคะก็ง่ายมากๆเช่นกันเรามาดูกันนี่นะคะ create ออกมาลากลูกศรลงมานะคะ เลือกวัตถุนะคะ แล้วก็ทำเป็น flowchart ก็จะได้ flowchart แล้ว แล้วถ้าเราต้องการที่จะ move flowchart นี้นะคะ เราก็สามารถ select แล้วก็ move ได้ move ได้นะคะ เป็นยังไงคะ ง่ายมากๆเลย มาดูฟีเจอร์สำหรับการ insert รูปภาพกันนะคะ ถ้าเราต้องการภาพประกอบรถยนต์นะคะ เราก็สามารถ search ตรงรูปโลกตรงนี้ได้นะคะ พิมพ์คำว่า car เราก็ search ไปที่รูปภาพนะคะสำหรับภาพที่ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์นะคะ กดค้างไว้เนี่ย มันก็จะมีคำว่า insert เด้งขึ้นมา แล้วเราก็จะสามารถ insert เข้าไปได้ในทันที แต่ถ้าหากเป็นภาพที่ติดลิขสิทธิ์นะคะ เราก็สามารถเลือกตรงนี้ select วัตถุนะคะ ที่รูปภาพนั้น เราก็กดคำว่า insert เราจะสามารถ insert ได้ แล้วก็เรายังที่จะสามารถ move ตัวรูปภาพนะคะ move ตัวรูปภาพออกมา ขยายเขาหมุนเขานะคะ ได้หมดเลยค่ะ เป็นไงคะ เรามาดูฟังก์ชันในการเซฟงานหรือว่าแชร์งานกันนะคะ ก็มาที่เครื่องหมายเซฟตรงนี้เนาะ สามารถที่จะสแกน QR code เพื่อที่จะเอางานที่เราประชุมกันนะคะ ออกไปได้เลยผ่านการสแกนนะคะ แล้วก็ Open in browser นะคะ ก็จะได้ภาพออกมาพร้อมที่จะดาวน์โหลดเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเซฟเป็น Picture เป็น PDF ได้ หรือว่าจะ export to email ก็ได้นะคะค่ะ